สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเป็นการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยวิธีการแยกตัวประกอบ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการใช้กำลังสองสมบูรณ์ในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันนะคะ ค่ะเรามาเรียนรู้การหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ด้วยวิธีกำลังสองสมบูรณ์กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจดจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมเอ่ย เพราะมันจำเป็นจะต้องนำมาใช้นะคะ นักเรียนต้องไปจำสูตรกำลังสองสมบูรณ์มาก่อนนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 1 จงแก้สมการ x กำลังสองบวก 4x ลบ1เท่ากับ0รูปสมการเป็นกำลังสองตัวแปรเดียว เชื่อมด้วยเครื่องหมายเท่ากับ0เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกับรูปทั่วไป ดังนั้นมี3พจน์ เราดำเนินการแยกตัวประกอบ ถ้าในครั้งที่แล้วเราจะแยก2เล็บใช่ไหมคะ มีครบ3พจน์ เรามาดูก่อนว่าแยก2เล็บได้ไหมเอ่ย พจน์หลังสุดเป็น1อะไรคูณกันได้1ก็1กับ1นะคะ แล้ว1กับ1บวกกันได้2พจน์กลางดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าบวกกันได้2มันไม่ตรงไปตามโจทย์นะคะ เพราะโจทย์คือ4นะคะ พจน์กลาง ดังนั้นจะไม่ดำเนินการแยก2วงเล็บนะคะ เพราะว่าแยกไม่ได้เนาะ ดังนั้นเราจึงใช้กำลังสองสมบูรณ์ช่วย สูตรกำลังสองสมบูรณ์มี2สูตร สูตรบวกกับสูตรลบ ข้อนี้ดูหน้าพจน์กลาง พจน์กลางเป็นบวก 4x จะใช้สูตรอะไรคะ ใช่ค่ะ ใช้สูตรบวก ดังนั้นอย่างแรกคือใส่วงเล็บกำกับพจน์หน้ากับพจน์กลาง ล็อกไว้ก่อนนะคะ ว่าฉันจะใช้กำลังสองสมบูรณ์ช่วยนะ สูตรบวก สูตรกำลังสองสมบูรณ์ว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สูตรกำลังสองสมบูรณ์ก็คือ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาแทนค่าลงไปเลยค่ะ หน้ากำลังสองเราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก2คูณตัวหน้าคือ x คูณตัวหลัง2คูณอะไรได้พจน์กลางคือ 4x ค่ะ ก็2คูณ2ดังนั้นเราจะได้ตัวหลังเป็น2โดยปริยายนะคะ ดังนั้นเป็นบวกด้วยตัวหลังยกกำลังสองก็คือ2ยกกำลังสองจบในชุดแรกนะคะ พอชุดหลังไอ้2ยกกำลังสองเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ4 4เราต้องการไหมคะ ในโจทย์มันไม่มีเนาะเราก็เอาออกค่ะ ลบด้วย2ยกกำลังสองออกไป และหลังจากนั้นตามด้วยลบ1ที่เราต้องการในโจทย์มีนะคะ ลบ1เท่ากับ0ดังนั้นจะเห็นได้ว่าบวก2ยกกำลังสองกับลบ2ยกกำลังสองเนี่ย ไม่ได้มีในโจทย์เลยนะคะ แต่เป็นตัวประกอบทำให้ประโยคสมบูรณ์ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นตัวเชื่อมที่เข้ามา แต่ว่าหักลบกันหมดไป ดังนั้นตัวที่เราต้องการคือ x กำลังสองบวก 4x ลบ1เท่ากับ0มันก็จะสอดคล้องกันนะคะ อันนี้คือตัวเสริมมาหลังจากนั้นเรามาดูค่ะในวงเล็บใหญ่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าครบแล้วค่ะ เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองตรงกับสูตรกำลังสองสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราก็ดึงตัวหน้าคือเท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ตัวหน้าคือ x นะคะ ตัวหลังคือ 2 มาเขียนเชื่อมให้อยู่ในรูปบวกทั้งหมดยกกำลังสองก็เป็นรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้ว จบแล้วในวงเล็บใหญ่นะคะ ต่อมาตัวย่อยๆด้านหลัง เหลืออะไรคะ เหลือลบ2ยกกำลังสองตามด้วยลบ1แล้วก็เท่ากับ0ลบ2กำลังสองก็ได้ลบ4นะคะ ตามด้วยลบ1เท่ากับ0เราก็มารวมนะคะ ก็จะได้เป็นลบ4กับลบ1นำมารวมกันได้เท่าไหร่คะลบ4รวมกับลบ1ได้ลบ5นะคะ ดังนั้นบรรทัดต่อมาเราก็จะได้เป็น x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย5เท่ากับ0ยังไม่จบนะคะ ก็จะสังเกตเห็นอีกว่าตัวหน้าเป็นกำลังสองแล้ว เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบ แล้วตัวหลังเราสามารถทำเป็นกำลังสองได้ไหมเอ่ยทำได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเข้าสู่สูตรผลต่างกำลังสองนะคะ สูตรผลต่างกำลังสองคือทำตัวหน้าเป็นกำลังสองลบด้วยตัวหลังกำลังสองจะเท่ากับตัวหน้าบวกลบตัวหลังคูณกับตัวหน้าบวกตัวหลังเนาะ ดังนั้นเราก็จะมาทำ5ให้เป็นกำลังสองกัน ดังนั้นก็จะทำได้เป็น x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วยรูท5ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ0กันค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะยกตัวนี้ไปทำต่อในสไลด์ถัดไปนะคะ ไปดูกันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาแก้สูตรผลต่างกำลังสองกันต่อนะคะ จาก x บวก2ทั้งหมดกำลังสองลบรูท5ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ0ก็จะได้ตัวหน้าคือ x บวก2ตัวหลังคือรูท5วงเล็บหน้าให้ใส่เครื่องหมายลบ วงเล็บหลังใส่เครื่องหมายบวกก็ได้เป็น x บวก2ลบรูท5คูณกับ x บวก2บวกรูท5เท่ากับ0นะคะ ตามสูตรเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะสังเกตเห็นว่า2วงเล็บถ้าเกิดวงเล็บหนึ่งเป็น0อีกวงเล็บหนึ่งเป็น0 0คูณ0ย่อมได้เท่ากับ0ก็จะแยกเป็น2สมการฉีกออกมานะคะ ก็จะได้เป็น x บวก2ลบรูท5เท่ากับ0กับอีกสมการหนึ่งคือ x บวก2บวกรูท5เท่ากับ0ดำเนินการแก้สมการให้เหลือแค่ตัวแปร x นะคะ โดยการย้ายข้างช่วย จาก 2 จากบวกย้ายมาเป็นลบ2จากลบรูท5ก็ย้ายมาเป็นบวกรูท5ก็จะได้ x เท่ากับลบ2บวกรูท5อีกตัวหนึ่งย้าย2จากบวกมาลบนะคะย้ายรูท5จากบวกมาลบก็จะได้เป็น x เท่ากับลบ2ลบรูท5นะคะดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าข้อนี้มี2คำตอบนะคะคือ x เท่ากับลบ2บวกรูท5หรือ x เท่ากับลบ2ลบรูท5 2ตัวนี้นะคะข้อสังเกตก็คือ คำตอบของมันมีลบ2เหมือนกัน แต่ตัวเชื่อมเชื่อมด้วยบวกรูท5กับลบรูท5เราสามารถเขียนคำตอบแบบเชื่อมได้ดังนี้ค่ะคือลบ2บวกลบรูท5ค่ะ แต่เราจะเชื่อในคำตอบที่เราหาได้ทันทีไม่ได้นะคะเราต้องดำเนินการทำอะไรก่อนคะ ใช่แล้วค่ะดำเนินการตรวจสอบคำตอบนะคะโดยการนำค่า x ที่เราหาได้ทั้งสองค่านี้ไปแทนในสมการโจทย์นะคะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบคำตอบกันเลยค่ะ เริ่มตรวจสอบคำตอบกันเลยค่ะโดยการนำค่า x ที่เราหาได้มาแทนในสมการโจทย์นะคะเมื่อแทน x เท่ากับลบ2บวกรูท5ในสมการ x กำลัง2บวก 4x ลบ1เท่ากับ0เราก็จำไว้เสมอว่าถ้าเมื่อไรที่พบ x ให้เปลี่ยนเป็นลบ2บวกรูท5ดังนั้น x กำลัง2ก็จะแทนได้เป็นลบ2บวกรูท5ทั้งหมดยกกำลัง2บวกด้วย4คูณ x ก็คือ4คูณกับลบ2บวกรูท5ตามด้วยลบ1เท่ากับ0เมื่อแทนค่าเรียบร้อยแล้วจะเห็นได้ว่าตัวสีน้ำเงินแทนค่า x นะคะครูแทนให้ดูแล้วหลังจากนั้นเราก็มาดำเนินการแก้นะคะในวงเล็บคุณไหมคะลบ2บวกรูท5ทั้งหมดกำลัง2อยู่ในรูปอะไรเอ่ย เขาเรียกว่ารูปกำลังสองสมบูรณ์เราต้อง แยกออกมาเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะตัวหน้าคือลบ2ดังนั้นตัวหน้ากำลังสองคือลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วย2คูณตัวหน้าคูณตัวหลังก็คือ2คูณกับตัวหน้าคือลบ2ลบ2นะคะตัวหลังคือรูท5นะคะแล้วก็บวกด้วยตัวหลังยกกำลังสองก็คือรูท5ทั้งหมดยกกำลังสองดังนั้นก็จะเห็นได้ว่า ในกรอบสีเขียวนะคะจะมาจากกำลังสองสมบูรณ์ที่เกิดการ เปลี่ยนรูปเรียบร้อยแล้ว ต่อมา ข้างหลังก็จะเห็นว่า4คูณเข้าไปในวงเล็บลบ2บวกรูท5ดังนั้นเป็นการใช้สมบัติการแจกแจงคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะก็จะได้เป็น4คูณกับลบ2ได้ลบ8 4คูณกับ รูท5ก็ได้บวก4รูท5ตามด้วยลบ1เท่ากับ0นะคะ บรรทัดต่อไปหาผลลัพธ์ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ได้4นะคะ บวก2คูณกับลบ2คูณกับรูท5ได้ลบ4รูท5บวกรูท5กำลัง2มีค่าเท่ากับบวก5นะคะ ตามด้วยลบ8บวก4รูท5ลบ1เท่ากับ0หาผลลัพธ์ลบ4รูท5บวก4รูท5ก็จะหมดไปนะคะ ก็จะเหลือ4บวก5ได้9 9ลบ8เหลือ1 1ลบ1ได้0ดังนั้น0เท่ากับ0ก็ทำให้สมการเป็นจริงค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาตรวจคำตอบนะคะ โดยที่ให้ x เท่ากับลบ2ลบรูท5ในสมการ x กำลัง2บวก 4x ลบ1เท่ากับ0แนวทางเดียวกันเลยนะคะ ก็นำลบ2ลบรูท5แทนค่า x ลงไปได้เป็นลบ2ลบรูท5ทั้งหมดยกกำลัง2บวก4คูณกับลบ2ลบรูท5นะคะ แล้วก็ตามด้วยลบ1เท่ากับ0ดังนั้นในวงเล็บหน้าสุดลบ2ลบรูท5ทั้งหมดยกกำลัง2เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบทั้งหมดยกกำลัง2ก็เป็นกำลังสองสมบูรณ์แต่เป็นสูตรลบนะคะ ก็จะเป็นตัวหน้ายกกำลังสองก็คือลบ2ยกกำลังสองตามด้วยลบ2คูณหน้าคูณหลังก็ลบ2คูณกับลบ2คือตัวหน้าคูณด้วยตัวหลังคือรูท5นะคะ บวกด้วยตัวหลังยกกำลังสองก็คือรูท5ทั้งหมดยกกำลังสองค่ะ ดังนั้นในกรอบสีเขียวก็จะเป็นสูตรกำลังสองสมบูรณ์สูตรลบนะคะ ต่อมาด้านหลัง 4 คูณเข้ากับลบ2ลบรูท5เป็นสมบัติแจกแจง ดังนั้น4คูณเข้ากับลบ2ได้ลบ8 4คูณเข้ากับลบรูท5ได้ลบ4รูท5แล้วก็ตามด้วยที่เหลือคือลบ1เท่ากับ0นะคะ ต่อไปเราก็มาดำเนินการหาคำตอบกันนะคะลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ได้4นะคะ แล้วก็ลบ2คูณกับลบ2คูณกับรูท5ได้บวก4รูท5นะคะ บวกด้วยรูท5ยกกำลัง2รูท5ทั้งหมดยกกำลัง2นี้ได้เท่ากับบวก5นะคะ ตามด้วยลบ8ลบ4รูท5ลบ1เท่ากับ0นะคะ ก็กำจัด4รูท5ลบออก4รูท5ก็หมดไปก็เหลือ4บวก5ได้9 9ลบออก8เหลือ1 1ลบ1ได้0ดังนั้น0ย่อมเท่ากับ0ดังนั้นส่งผลให้สมการเป็นจริงนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราสามารถเชื่อถือคำตอบที่เราหาได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าเราตรวจสอบมา2คำตอบแล้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้ว่า สมการกำลังสองมีคำตอบคือ2คำตอบนะคะ คือ เท่าไหร่คะ ลบ2บวกลบรูท5นั่นเองค่ะ มาต่อที่ตัวอย่างที่ 2 จงแก้สมการ x กำลังสองบวก 2x บวก2เท่ากับ 0 มี 3 พจน์ แต่ดำเนินการแยก2วงเล็บไม่ได้นะคะ เราก็มาดูพจน์หน้ากับพจน์กลาง ใส่ล็อกวงเล็บไว้ แล้วก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ช่วยโดยใช้สูตรบวกค่ะ หน้าพจน์กลางเป็นบวก ดังนั้นก็จะได้ x กำลังสองบวก2คูณ x คูณ1บวกด้วย 1 ยกกำลังสอง แล้วก็ 1 ยกกำลังสองได้ 1 เราไม่ต้องการใช่ไหมคะ เราก็เอาออกลบด้วย 1 ยกกำลังสอง ตัวที่เราต้องการคือบวก 2 บวกเข้าไปเท่ากับ 0 นะคะ ต่อมาก็จะได้กำลังสองสมบูรณ์ก็จะเป็น x บวก 1 ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ตามด้วยลบ1กำลังสองได้ลบ1บวก2เท่ากับ 0 ดังนั้นลบ1บวก2ด้านหลังก็จะรวมกันได้ 1 นะคะ ดังนั้นก็จะเหลือ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองบวก1เท่ากับ 0 ต่อมาพิจารณา x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ถ้าให้มันเป็นจำนวนเต็มลบแทนด้วย x เป็นลบ1บวก1ได้ 0 0 ยกกำลังสองก็ย่อมได้เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ แล้ว 0 ยังจะต้องไปบวกต่ออีก 1 ดังนั้น 1 มันก็ย่อมมากกว่า 0 ดังนั้นโอกาสที่จะเท่ากับ 0 เป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นข้อนี้ตอบได้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่าง 2 ตัวอย่างนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ EP ที่แล้วนะคะ เราจะหาคำตอบของสมการได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ แบบทั้งมี 1 คำตอบ 2 คำตอบ และไม่มีคำตอบนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียน แล้วก็อ่านหนังสือเพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพบกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ